วัสดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ เก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ เพิ่งจะเลิกได้ประมาณบ่ถึงชั่วโมงครับพี่น้องครับ ทีมงานก็เก็บสิ่งเก็บของ เตรียมตัวเดินทางต่อครับ ที่ปากช่องครับ มื้อนี้อยู่ที่วัดหนอง อิหยังก็หนองหมากเด้ อำเภอปากซองครับ มื้อนี้มีงานคือเก่าพี่น้องครับ คิวถูกยกเลิกอีกก็เราก็ต้องเดินทางไปพักแรมครับมื้อนี้ ลูกๆ เด็กๆ ก็ เอา เป็นผู้เต้นอยู่แถวหน้าเมื่อคืนนี่บ่นั่น
แม่นจ้า
โอ้ย นี่ติผู้ข่อยจับมือดูๆ ผู้นี้ติ
นี่แหละจ้า พ่ออย่าไปบอกกันเจ้าภาพด้วยจ้า มันสิมาคืนงาน อันเนี้ย
เอ้า เป๊ะเด้ล่ะ แม่นบ่แม่ ยังมาขึ้นเป๊ะเด้ <laughs> คิ้วเป็นคิ้ว ตาเป็นตาเด้
แม่หลีกแม่น เจ้าภาพเพิ่นสิมาจ่ายเงินเพิ่นสิเห็น เอาแม่ไก่
โอ้ย นี่ได้สอบมื้อนี้ตัวนี้แม่ง เหล็กมันอยู่ไสนี่ มื้อแลงได้พอสิออกให้นี่ ครบอยู่แม่นบ่
ตามนี่ก็อยู่ใส่
โอ้ นั่นอยู่หั่นเห็นอยู่ เออ เดี๋ยวสิออกให้มื้อนี้ล่ะ มุนกับมุนคักมุนแน่เนาะ โอ้ย นี่ได้เขาหลวงพ่อว่านั่น
เขาแล้วเกี่ยวอีหลีบ่
ฮะ
เขาแล้วบ่ได้นอนนี่ล่ะมื้อแลงนี่
เอา เราบ่ได้ว่าเด้ เราว่าน้อยนี่มีเขาเลี้ยงพร้อม พักบ้านงาน
บ้านงาน
แต่ว่าอยู่นี่ไปเบิ่งมื้อ งวดก่อนมาแล้วต้มข้าวต้มสู่กินต้มหยังจ้ะ ฮะ นอนวัด อยู่นี่บ่ได้ยากเลยหลวงพ่ออยู่ได้ตลอดเลยนี่
พักแรกนี่ล่ะ เกี่ยวเขานี่
เราเซาไว้อีกอยู่พุ่นอีก 11 ไร่
เซาไว้จี
เซาปลูกข้าวให้คนจนกินนี่ล่ะ อันนี้ก็คือเรามีโรงสีลูกศิษย์ลูกหาแล้ว เกี่ยวแล้วเราก็ไปฝากโรงสี ผู้ใดบ่มีข้าวกินก็ไปเอา
เขาที่มาอะไร
โอ้ ไกลอยู่ดี
มาใจบุญเนาะพ่อ เกิดตันหนาแล้ว
พอเราอัน พ่อกับแม่กับเขาก็เสีย เป็นมะเร็ง นี่ตระกูลเราเป็นมะเร็งเหมือนเลี้ยงแต่เราผู้เดียวบ่เป็น เราว่าเป็นบ่เป็น เราบ่ไปตรวจ
คุณต้องไปวัดนั่น ทุ่งกุลาเนาะหอม
โอ้ ใครแน่วะนะ
พูดถึงที่หลายนะ
หลาย 56
ไว้ข้างล่างนะมันหนา
อันนี้เราก็เซาไร่ละพัน
ชุดเพชรสามชุดคุณนา อร่อยคนแต่คนอื่นมาจากเดียวชุดเพชรสามชุด คนลากเข้าไปอีหลี
เอาไว้ข้างล่าง เอาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวตอนลงไปพรุ่งนี้สิยกขึ้นเด้อ
เจ้าสิไปบ้านใดต่อได้ไหม เจ้าสิไปบ้านใดต่อบ่นี่
ถ้าไปเล่นสายพอมาเล่น
<laughs>
ใช่มื้ออื่น
ลงปั่นลงซองไปเลย
หลงมองเล่น ปักรู้แต่ว่าปัก
มื้อแลงสิพาไปพักแรม
อิหยังก่อปากช่อง
อิหยังกับบ้านหนองหมากติ
ค่ะผมยังบ่ได้เบิ่งคิวงานหรอกหัวบ่ได้
แฟนย่างไปเลยพุ่นเขาเจ้านึ่งข้าวบ่ลูกเขาจักกันปั้นได้หยัง
แล้วพ่อให้ได้ไปคั่วอยู่
เออ นี่แหลมเหรียญไฟเหรียญไฟอีกแล้ว ไปเบิ่งพ่อใหญ่แหลมอยู่บ่นะ พ่อใหญ่แหลมคนไฟบินอีกแล้ว เห็นอิหยังอยู่ในอุ้มไม้นี่ ไปเบิ่งกันนี่ นี่พี่น้องครับผลงานตอนเช้าเช้า เนาะ มีรถมาลงนี่ติวันนี่ ไม่ยังเอาปลาบืนติ หืม คือมีอุ้มมีพุม ได้นึ่งข้าวบ่แม่มื้อนี้ เหมือนแล้ว
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
โอ้ย ว่าสิไปกินกับปิ้งซี้น มึงอุตส่าห์ซื้อ อุตส่าห์ซื้อปิ้งซี้นไว้ เอาปลาบืนติพ่อ ฮะ ได้ปะ
ไปถ่ายมื้อเช้าตี 4 บ่มาเบิ่งบ่มี มาหันคือจะได้มาเปิดเบิ่งอีก
เอาปาดโถพี่น้อง
เออ มาเปิด คือจะได้มาเปิดเบิ่งอีก
คันบ่ได้มันแห้งตาย
เออ
แต่ว่าก็สิมีคนย่างมาเบิ่ง
บ่ เขาเจ้ามาเบิ่งซุมื้ออยู่
เขาเจ้าในเขาเจ้าก้นบ่อไว้ซื่อติ
ก้นบ่อครับ
ใส่น้ำไว้
มันคือว่าจังได๋
เอาขึ้นมาเนี่ยก็มา แต่มันก็ลงแล้วครับปลา
มันว่ามีน้ำซั่นบ่อยู่นี่
แม่น เอามันสิไป ตามธรรมชาติของปลาล่ะ
เอ๊ะ
อุ้มน้ำอุ้มหยังอย่างดี
เฮ็ดเว้ย
คือเข้าใจยามแต่คือยามมึงตั้งวันนี้
บ่ไปถ่ายบางตี 4 บางสิไปเต้ยนี่แหม
เออ
มาเปิดเบิ่งอยู่บ่มี บ้านว่างั้น
บ่ตัวนี้น้อย
มาเปิดเบิ่งอีกแหม จังได๋จังขึ้นจะมาเปิด
ขาดสิได้บ่ตัวนี้น้อยเด้พี่น้องนี่เอา
โอ้อยู่ น้ำหยังน้ำติ
น้ำหยังก็ล้างโลด คือสิบ่แม่นน้ำเยี่ยวดอกหลายปานนี้
บ่แม่นน้ำเหี้ยดอก
อยู่อั่น มันก็สิอยู่นี่แหล้ว ฮอดยามมันก็สิลงตัวปลาบัดนี้ ปลาบืน อยู่หั่นเขาเจ้าก็กดบวกไว้คือกันนี่อยู่หั่น
นี่
แต่ว่ามันนั่ง
บ่ได้เบิ่งบ่
เบิ่งไหนมันมีน้ำ บวกท่อนน้ำ โอ้ เนี่ยแม่
โอ้ย ตาย ตาย
เพิ่นได้แล้วเพิ่นลืมข้าวทั้งปลา
ปลากระเพาะปลา โอ้ย บ่มีสิ้นดีเลย
พอดีเลย เขาพอดี เขาน่ะพอดี
ปลาที่
ปลาก็ได้อยู่ดอก เคาะออกเอาหัวมันดอก
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
แต่ว่าข้าวจี่นั่น คันแข้วบ่ดีอย่ากิน
อันเขาเอาอ่อม อันอ่อมหนูให้ กินข้าวอิ่มเลยนะ ปั้นใหญ่กว่านี้
ข้าว มื้อเช้าเนี่ย
กินกับอ่อมหนู หมดออดหลอด มื้อกินข้าวอิ่มใหม่ๆ มื้อคืนนี่
เออ ว่าข้าวแลง ยามข้าวแลงกินกับอันพ่ออาทิตย์อยู่เนี่ย
เอกนั่นแกได้หนูมา มาอ่อมอยู่นี่ล่ะ
มาเฮ็ดอยู่นี่ติ
อ่อมสุกแล้วเพิ่นก็เลยเอาให้
ข้าวเจ้าตัวนั้นแพงกว่าข้าวเหนียวไหม
เออ ว่า
ปาด
มื้อวานนี่อุ้มไปได้ 11
พาไปเอาปลาซะนี่ นี่
ได้ 10
นี่แล้ว
วานอุ้มไปได้ 11 บาท 75 ตังค์
ไปเบิ่งวังสิไปเต้ยนี่บ่มีแหม บาดนี้จะขึ้นมาจังได๋ ไปซ่อมเบิ่งอีก
ก็ความมานี่แล้ว สิลงงานนะ ฮู้จักก็ได้ปลาแหม
แม่น
มาอยู่นี่ก็ปีนบืนไปต่ออีก
เคยบืนอยู่บ่เศร้าเลย
มันสุกอยู่ มันได้ถิ่มแต่หัวนั่นล่ะนะ อย่าเอาลงอันนั้นอีก เอาทางนี้ ทางนี้ลงแม่พ่อ
แกงบ่ แกงมา
เอาหัวออกนี้จากไฟ ข้อแค่ยัง
โอ้ย ปิ้งซี้นมันคือปิ้งซี้นห้วยทับทันเด้อ เอาซี้นน้อยๆ ไว้ในหั่น แล้วเอาไม้ใหญ่ๆ
มันหลายเที่ยเลยเด้อ
ขายแต่ไม้อันมาดันเนาะ
มันหลายเที่ย เอาพอ
เอากี้กาพ่อแหลมพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นเลยดอก
เอาลงรถ เอาวางใส่นั่นรถ เอาวางใส่หีบรถ พี่วางใส่ทางใต้พี่ พี่แม่ พี่แม่ มันพอดีกับไฟแล้วเนี่ย โอ้ มันคือผู้เฒ่าแท้เนาะ บัดทีนี้เนาะ นั่งผิงไฟมือสั่นสังหลังเลยนะ
โอ้ย
<laughs> เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง